พบแล้วร่างน้องวิทย์นักเรียนม.3 จมทะเลเกาะสมุยหายไป 2 วัน พบร่างลอยติดชายหาดห่างจากจุดเกิดเหตุ 2 กิโลเมตร เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี รับแจ้งจากพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งว่าพบศพผู้เสียชีวิตเป็นเพศชาย ถูกคลื่นซัดลอยมาติดบริเวณชายหาดหน้าโรงแรม บริเวณหาดเฉวงหมู่ 3 ตำบลบ่อผุด จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ พร้อมกับแจ้งให้ร้อยเวร30รุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ ร่วมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลเกาะสมุย ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุย มูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย และกู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบร่างชายไทยนุ่งกางเกงกีฬาขาสั้นสีน้ำเงิน ไม่พบเอกสารติดตัว เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นน้องวิทย์อายุ 15 ปี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่มาเล่นน้ำบริเวณหาดเฉวง ในช่วงเย็นของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วถูกคลื่นซัดหายไปในทะเล โดยในคืนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พบร่างของน้องมาร์คเพื่อนนักเรียนที่จมหายไปด้วยกัน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 1.6 กิโลเมตร และวันนี้จุดที่พบศพห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 2 กิโลเมตร ล่าสุดทางญาติของน้องวิทย์ที่จมน้ำสูญหายได้เดินทางมาดูที่เกิดเหตุ พร้อมกับยืนยันว่าร่างที่พบเป็นน้องวิทย์ที่จมน้ำหายไปในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เบื้องต้น พนักงานสอบสวนส่งศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเกาะสมุย ก่อนส่งมอบให้ญาติไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน